เอ็ดท่าน สนามคือบ่มีฝุ่นแมนครับแม่มีบ่มีหมอลำบุกอย่างเดียวลุยอย่างเดียวลุยอย่างเดียวโสตายอย่างเดียวครับใจเกินร้อย ห้องคายโสธร สวัสดีแม่สมพรครับแม่ชนันชนัน ว่า สุรินทร์กระได เดี๋ยวนี้คือบ่เห็นลงอันคลิปเลี้ยวลงอันคลิปเลี้ยวเนาะคอยท่าเบิ่งเจ้าคอยได้หัวย่อนอยู่เด้ สวัสดีแม่ณัฐแม่ณัฐธรแผ่พลครับ บ่ได้กลับบ้านครับเสียดายเพิ่นว่านี่ล่ะเขาขึ้นเราเห็นเจ้าเธอเดียว อย่าลืมกดแชร์ครับได้เบิ่งพร้อมกันได้อีเมียจมข่อยว่าบ่ได้ไลฟ์สดโอ้ยบ่นนมากกับบ่ไลฟ์สดเพิ่นว่า ย่ำข่อยไลฟ์สดก็ช่วยกันกดแชร์นะครับจะได้เบิ่งพร้อมกันจะได้ฮู้ข่าวสาร ไปพร้อมๆกัน สิเอาหยังว่า สิเอาหยังว่าอ้วนลืมวะ คุ้นๆเด้โอ้ใส่ใส่อันนั้นอยู่ใส่
หยัง
มะขามดองไหม ใส่โอ้ยแม่นี่นี่เขาเห็นข่อยกินมะขามเมื่อนั้นเพิ่นเอามาฝาก
บ่ได้กินเนาะ มันบ่เอิ้นเฮาเนาะอ้วน
เพิ่นจากไหนเมื่อนั้นอยู่สองคนแหมอยู่วัดป่านั่นแหมข่อยเข้าห้องน้ำต้องสี่เทื่อพุ่น
มามาเจียมาชิมก่อน
มาเสียมาซิมก่อนเอา ขอขอโทษหลายๆเด้อ โอ้ แม่ขอบคุณเด้ออย่างตลาด กินไปสิเบิดแล้ว
รักกันยกว่าจะมี
จังมันแซ่บมันนัวหลาย เอา
มือจิ
มือ
มือจิจุ่ม
ใส่ง้อน้อย
เสียดายเด้
ตัวน่ะ
เสียดาย
แซ่บ
จกติ จกเลยบ่
จบ
มันจับแล้วลงใส่มัน
เอาไปเทน้ำออกไกลไกลๆแล้ว เอาทีมโรดน้ำมันนั่นนะ อันมันหวานอยู่แต่ย่ำยำนะมันสมเนาะแม่
ไป
สวัสดีแม่หมูมั่นคงครับโอ้ยพี่น้อง
เอาคือนามสกุลดิคือนามสกุลน้ำมันข่อยต้นเหมือนโค้ง
วันนี้เมนูอะไรครับ บะนนสีแกงฟักทองครับแกงแดงไม่รัดผ้าอื่นแกงแดงแกงกะทิฟักทองใส่ ใส่ไก่ครับสวัสดีแม่อภิสราบะนนวาเสียด ไข่ลูกเขยแล้วเบิงไข่ลูกเขยเบอร์ศูนย์อยู่ที่ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเพราะว่าขายรอบหนึ่งใส่ไข่สี่สิบแผง
อ้าวใครมาเนี่ย
รอบหนึ่งใส่ไข่สี่สิบแผงบ่ไหวครับเอามาเด้อแม่โอ้ยแซ่บหลาย มามากินส้ม
ของน้ำ
บรรลุอ่านบอท่านขอสวัสดีแม่ศรีนวลครับ เอ บี กรุงเทพสวัสดีครับแม่มากินมะขาม
เดี๋ยวเขากำลัง
โอ้ยค่ะจากหนูดิ
โอ้ยมันจะไหลไปยังหอดพุ่นดอกวาน
อืมแมนอยู่
แค่ยังหรอ
จำจังบาทเนี่ย
ภาษาดักเราเรา
มันแล้วหนึ่งหาดคือพ่อวาเดี๋ยวเนี่ย
แบบแบบ
มันไปดุด่าคนหมด
ไปพิโลกมาก็ไม่เอาอะไรมาฝากเลย ไม่เอาหน่อไม้ไล่บ้านเรามากินบ้างเนาะ มันหมดฤดูแล้ว บ่าวนนท์เก่งทุกอย่าง แม่บ่เก่งบ่ได้แม่บ่มีผู้ใด บ่มีผู้ใดเฮ็ดเป็นข่อยก็คิดว่าข่อยเกิดมาชาติเดียวข่อยสิเอาเบิดทุกอย่าง อยู่ให้เพิ่นดีใจแม่ ไปให้เพิ่นเสียดาย ตายนำให้เพิ่นฮ้องไห้ บ่าวนนท์เอาเบิดทุกอย่างแหละว่าจะจ้างข่อย วัดป่าแม่ แซ่บหลายบักขามก็ได้ นี่เป็นคลองน้ำแล่นถ้าผู้ใดตีกันแล่นต้องว่ายน้ำข้ามไป วัดป่าล้วนๆแม่เอ้ยทั้งปุ่นป่าอ้อยท่านเจ้าเตยมวนๆแล้วเมื่อยหลายไปตัดอ้อยเคี่ยวยำอยู่ทั้งปุ่นพอมีแห้งกับเขามาเตยคือเก่านะครับห้องน้ำใส่ในวัดเด้อแม่หมองจอรถบ่นุ่นบ่เห็นตลาดก็บ่มีเพอเป็นวัดป่า ผู้มักม่วน ผู้อยากจกตาเจ้าของครับซื้อมาจากข้างนอกร้านค้ามีอยู่สี่ร้านเจ้าขึ้นเบิ่งเอา อยู่ในป่าบ่ในป่าเบิ่งนี่แต่มื้อแลงหนาวแท้เพราะว่ามีภูเขาอ้อมเบิด ภูเวียงขอนแก่นอยู่มมบ้านกุดดุก บานนอ่านคอมเมนต์ก่อนอีแม่สิว่าข่อย สวัสดีแม่อรไทยครับแม่สมจานบานนหนาวหลายบ่หนาวหนาวแม่หนาวคักหนาวแน่จนข่อยสั่นงัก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  อาบน้ำมาสั่นเมื่อวานนี่ไปอาบอยู่เมรุเผาศพ อันน้ำก็ไหลค่อยค่อยค่อยตักสระผมหาดลงเรียบร้อยแล้ว ทาน้ำจนว่าน้ำสิเต็มถังอันขันกับพ่ออเจาะคือขันกินน้ำเฮานี่นึงข่อยเราสั่นงัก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 อยู่ สวัสดีแม่คำพองครับแม่ชนันส่งกำลังใจค่ะบานนท์ขอบคุณครับสวัสดีแม่อรยาแชร์แล้วสวัสดีแม่ดอรอนิรมนทิพย์ชัยครับสวัสดีน้องชายคนแสนดี คิดฮอดคิดถึงสุผู้สุคนเด้ออันมายามบ่นนก็ได้อย่าว่าโอ๊ยไปหาบ่นนแล้วสิได้โจกเงินให้เพิ่นนั่นอย่าไปคิดจังซั่นมาเห็นหน้าข่อยข่อยดีใจหลายอีหลีแม่ เพราะว่ากลัวข่อยสิกวมเขาอันน้ำหนาวมาสิขาดเจ็ดสิบแปดสิบโลกว่าสิหลุดเขามาหาชุมแพ นะครับบ่มีเงินค้ำกำแก้วบ่มีแนวมาฝากมาตอนข่อยมาเห็น